สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันที่หนึ่งครับเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับก็เป็นเดือนที่สามแล้วนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นวัน เสาร์ในสัปดาห์ที่เจ็ดเทศกาลธรรมดานะครับวันนี้จะนำเอาบทอ่านจากคำบรรยายหนังสือปัญญาจารย์โดยนักบุญเกรกอรีแห่งอคริเชนตุมพระสังฆราชในหัวข้อก็บอกจงเข้าใกล้พระเจ้าและรับแสงสว่างของพระองค์ท่านเขียนไว้ตอนหนึ่งก็บอกว่าแสงอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ที่เห็นด้วยตาหมายถึงดวงอาทิตย์แห่งความยุติธรรม ซึ่งกำลังเสด็จมา พระองค์เป็นแสงที่น่ายินดีสำหรับผู้สมจะได้รับคำสั่งสอนจาก พระองค์โดยตรง พระองค์ยังทรงเป็นรังสีส่องผู้ที่เห็นพระองค์ด้วยตาแห่งร่างกาย เมื่อพระองค์เจริญพระชนชีพในสภาพเป็นมนุษย์ท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายมิใช่ว่าพระองค์เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่เขาเห็นหากแต่ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้พระองค์ทรงทำให้คนตาบอดเห็นได้คนขาพิการเดินได้และคนหูหนวกได้ยินพระองค์ทรงรักษาคนโรคเรื้อนให้หายและด้วยพระวาจาเดียวพระองค์ทรงเรียกคนตายให้กลับคืนชีพบัดนี้เป็นความชื่นชมยินดียิ่งใหญ่ของเรา ที่จะพิศเพ่งรัศมีรุ่งโรจน์ของพระเจ้า ด้วยตาฝ่ายจิตของเราเมื่อเราเห็น เมื่อเรามีส่วนร่วมในความงามอันนี้เราก็สุขใสงดงามนี่แหละ เป็นความชื่นชมยินดีของเราเราชื่นชมยินดีเมื่อเราอิ่มหนำด้วยความหวานชื่นฝ่ายจิตซึ่งประกอบด้วยความศักดิ์สิทธิ์และอุดมด้วยปรีชาญาณ ที่สุดเราจะเปี่ยมด้วยความยินดีซึ่งมาจากพระเจ้าความยินดีซึ่งจะดำรงอยู่กับเราตลอดชีวิตในโลกนี้ ตามคำที่ปัญญาจารย์กล่าวไว้อย่างฉลาดว่า คนเราอาจมีชีวิตอยู่หลายปีเขาก็จะได้รับความสุขตลอดวันเวลาชีวิตของเขาเหตุว่าทุกคนที่พิศเพ่งดวงอาทิตย์แห่งความยุติธรรมดวงอาทิตย์แห่งความยุติธรรมนี้จะเป็นความชื่นชมยินดีสูงสุดของเขา กษัตริย์ดาวิดกล่าวถึงคนเหล่านี้ว่า ให้พวกเขายินดีปรีเปรมและรื่นเริงหรรษาเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าท่านยังกล่าวอีกว่า ท่านผู้ชอบธรรมจงชื่นชมยินดีในพระเจ้าเพราะคำสรรเสริญควรแก่คนชอบธรรมครับพี่น้องก็เป็นเรื่องราวที่หนังสือปัญญาจารย์ก็เขียนไว้และก็ได้รับการอธิบายโดยนักบุญเกรกอรีแห่งกรีเชนตุม ท่านก็อธิบายไว้ว่าคนที่เข้าใกล้พระเจ้านั้นก็จะ รับแสงสว่างจากพระองค์คำว่าแสงสว่างนั้นก็คงไม่ได้หมายถึงแสงสว่างแบบที่เราเห็น จากแสงจากดวงอาทิตย์อะไรอย่างนั้นนั่นเป็น ความหมายที่เราเห็นได้ด้วยตาแต่ว่าความสว่างนั้น ก็หมายถึงแสงสว่างที่จากพระเป็นเจ้านั้นหมายถึงแสงสว่างฝ่ายจิตใจที่ทำให้เรานั้นรู้จักพระเป็นเจ้ารู้จักความรักของพระองค์และก็ จากการรู้จักพระองค์ในความรักที่พระองค์มีต่อเรานั้นเราก็จะสามารถที่จะเจริญชีวิตและก็ทำให้เรารู้จักที่จะรักผู้อื่นเจริญชีวิตตามสิ่งที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงมาในโลกนี้แล้วก็มาเป็นแบบอย่าง มาอยู่กับมนุษย์ในโลกนี้ด้วยความรักด้วยการเอาใจใส่ดูแลและทำให้พวกเขานั้นได้หายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายได้ซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง เราซึ่งเป็นคริสตชนนั้น เราก็มีความเชื่อในพระเยซูเจ้า แล้วเมื่อเชื่อในพระเยซูเจ้าเราก็นำคำสอนของพระองค์ซึ่งเราก็รู้แล้วว่าคำสอนของพระองค์นั้น ก็เป็นคำสอนที่จะใช้เป็นแนวทางการเจริญชีวิตหลักใหญ่ๆนะครับหลักใหญ่ๆของคำสอนนั้นก็คือความรัก ที่จะรักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้องอย่างนี้และความรักนั้นก็ต้องแสดงออกมาด้วยกิจการความรักไม่ใช่ทฤษฎีและก็ไม่ใช่เรื่องราวที่ อยู่เป็นความรู้อยู่ในสมองแต่ต้องออกมาเป็นกิจการเป็นวิถีชีวิตของคนคนนั้นที่บอกว่ามีความรักในพระเจ้ามีความรักในเพื่อนพี่น้องครับเจริญชีวิตในแต่ละวันด้วยการทำดีต่อผู้อื่นด้วยการเลื่อมใสศรัทธารู้จักที่จะ เชื่อฟังเคารพยำเกรงพระเจ้าและก็นำเอา พระวาจาของพระองค์มา เป็นภาคปฏิบัติในชีวิตของเรา นำเอาศีลศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นอาหารที่จะหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณนั้นเข้ามาในร่างกายเพื่อให้ร่างกายนั้นเข้มแข็งมั่นคงและสามารถที่จะก้าวเดินไปอย่างดีนะครับด้วยการ พยายามทำหน้าที่ของตัวเองที่ดีที่สุดนะครับในวันปีนี้ก็เป็นปีศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมปีบรรดาผู้จาริกแห่งความหวังเราก็พูดไปหลายครั้งแล้ว ชีวิตของเราในโลกนี้ก็เป็นการเดินทางเป็นเสมือนการเดินทางเหมือนการจาริกและก็การจาริกนั่นคือเรามีความหวังบรรดาผู้จาริกแห่งความหวังหมายถึงเราที่เดินก้าวไปในแต่ละวันชีวิตผ่านไปแต่ละวันนั้นแล้วก็มีหวัง หวังอะไรแน่นอนที่สุดก็บอกว่าหวังใน ชีวิตนิรันดรหวังในความเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าหวังในชีวิตที่จะได้อยู่กับพระองค์ตลอดนิรันดรตลอดไปนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราได้ใช้วันนี้ทำวันนี้ให้ดีครับเวลาที่พระองค์ให้กับเรานั้นก็เป็นเวลาที่เราจะต้องคิดแล้วก็กระทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องนะครับเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีต่อกันและกันขอให้เราใช้วันนี้แล้วก็ทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระเยซูเป็นเครื่องมือของพระองค์ที่จะทำให้ผู้อื่นนั้นรู้จักความรักและพระเมตตาของพระองค์ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด